นายทำอะไรน่ะเต้นไงเพื่อน เออ เอเลียสอยู่ไหน แม่งนอนตายอยู่หลังบ้านเนี่ยอย่างกระสบเลย เอเลียสเหรอนายรีบเอาเอเลียสกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยเบน ไม่รู้เมื่อคืนไปดื่มอะไรมานักหนา เมาอย่างนี้ อืม ผมคิดว่าผมควรต้องหาบทลงโทษให้เอเลียสนะ มันเมาอีกแล้ว ได้แต่รีบทำเดี๋ยวนี้เลย แม่งไม่รู้ไปเมาอะไรมานักหนา แม่งใช่หลานฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ รีบทำเดี๋ยวนี้เลยเบน นายรีบทำเดี๋ยวนี้ ดูมันสิ โอ้ ดูมันสิ แม่งนอนเอามือจกไข่อะ โอเค ตอนนี้เอเลียสมันนอนหลับอยู่ ผมคิดว่าผมควรต้องหาบทลงโทษให้มัน จำได้ไหมครั้งที่แล้วผมเอามันไปฝัง
Tristan has been digging for the last.
โอเค เราจะเอาเอเลียสไปฝังในหลุมเนี่ย ขอโทษนะเอเลียส ฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลย แต่นายเมาเอง
Sorry, bro.
โอเค เราจะเอาเอเลียสไปใส่ในหลุมที่เราขุดไว้ แล้วเราจะเอาดินกลบมันไปอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง นายทำอะไรน่ะ สตัน เปล่า เฮ้ นายทำอะไรน่ะ นายกำลังฉี่อยู่เหรอเพื่อน นายมาฉี่ตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุณป้ามาเห็นมันจะเป็นเรื่อง
Oh my gosh. Okay, you take his head. Okay. Get in, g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 et in. No, no, next time. Get his patch of grass in each one. Is this working? Did he just fart? Did he just fart?
เบน นายทำสวนฉันให้กลับเป็นเหมือนเดิมด้วย เดี๋ยวนี้ ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะคุณป้า ฉันไม่สนเบน
So, brofos, here's a little tip for you. Smell a bit of rosemary or a bit of thyme. You can some, sometimes bite you can. It gives off a nice little bit of mint, it does. Oh, it's not. But anyway, fill up the mud time. Sorry, bro. You know we haven't done today, do you?
What? Pass out.
His reflexes still work.
นี่ไม่ใช่ความจริง เอเลียส นายกำลังฝันอยู่ เอเลียส นี่ไม่ใช่ความจริง นี่ไม่ใช่ความจริง นี่มันดินอะไรวะเนี่ย แม่งโคตรคันเลย แม่งโคตรหนัก เบน เบน นายอยู่ไหน มาช่วยฉันหน่อย เบน ฉันไม่ไหวแล้ว เบน
I'm suffocating. I hate wasps.
ตัวเหี้ยอะไรกำลังเลื้อยอยู่บนผมฉันวะเนี่ย โอ้พระเจ้าไอ้ไส้เดือนบ้าเอ้ย มาเลื้อยอยู่บนหัวฉันยังไง ไอ้บ้าเอ้ย ไปไกลเลย ไอ้ไส้เดือนบ้า
Oh, screw it.
เอเลียสมันทำอะไรอยู่อะเบน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันป้า มันคงนอนอยู่มั้ง ดี ฉันจะไปสั่งสอนมันซะหน่อยด้วยนี่ ไม่นะป้า ฉันไม่สนเบน ฉันจะไปสั่งสอนมัน
She, she's not. No, she's not. No, she's not gonna.
โอ้ ป้า สั่งสอนเอเลียสแรงไปหน่อยไหม ไม่แรงหรอกเบน ฉันจะสอนมันแค่นิดเดียวเอง ไม่แรงมากหรอกเบน โอ้ เอเลียสมันต้องเจ็บมากแน่ๆ ผมว่างั้นนะ ดูนั่น เอเลียสมันไม่ทำอะไรเลย หวังว่ามันคงยังไม่ตายนะ ดูนั่น คุณปู่กำลังตัดหญ้าอยู่ นายอยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อน คอยดูไว้นะ
No,
คุณรู้สึกสะใจไหมคุณป้า ใช่ ฉันรู้สึกสะใจมากเลย นั่นแหละ เอาอีก ทำไมคุณทำแบบนี้คุณปู่ นี่ผมไง เอเลียส ทำไมทำแบบนี้คุณปู่
You psychopath! Oh, oh.
Grandad, what are you doing?
ทำไมคุณเก็บมันมา
Oh no. This is gonna be disgusting.
What's that food? Thank you, Grandad. What's it, chocolate? I think I'm gonna be sick.
กลับมา คุณปู่ ผมไม่ต้องการมัน กลับมา ผมต้องการน้ำ ผมหิวน้ำ
Oh, uh, no chance. <laughs> Oh. Oh, oh, my stomach. I knew I should have necked Marge's granddaughter last night. Oh, oh.
What? Oh my.
โอ้ไม่นะ เอเลียสหลับไปแล้วนะ
Oh my god.
เท็ด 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 นายมาช่วยผายปอดให้เอเลียสหน่อย เอเลียสมันสลบไปแล้ว
Just trust and just go for it. Just I don't care about the sick.
Just do it.
Just go.
We might have to call an ambulance.
Yeah. Get an ambulance quickly.
I'm on the phone, I'm on the phone, I'm on the phone, I'm on.
If Nana finds out, she's gonna go nuts. She is.
Bro, you just twitched.
What?
You just twitched.
You switch, you switch, you switch.
Get out of the way, get out of the way, get out of the way, come on, come on, go there.
ฉันรู้นายอยู่ตรงนั้นเบน นายต้องการทำอะไรเบน
Oh, no! No!
ฉีดน้ำมันเข้าตาผม หยุดฉีด
Thank God it stopped.
Stop!
ฉันไม่เห็นว่ามันจะสนุกตรงไหนเลยเบนที่นายทำแบบนี้
Honestly, it's ridiculous. What the hell's that? No! I'm gonna appreciate the as it is.
ฉันรู้นายทำเบน
Oh, you're kidding me.
Oh, you alright? I got a bad stomach. Oh, you can't. Ben hasn't moved the sewage pipe yet. <laughs> Oh no, hold it in, hold it in, don't go on the stairs.
Oh, Grandad, no.
นะนายอย่าทำอย่างนั้นนะอย่าสาด
No! No! Grandad, at least my day could get any worse. A spider's just gone up my Jap's eye.
You get him a beer, are you? Oh.
Call the R S P C A or something. Give me all this shit on. Grandad, no! No, you're wasting the beer, no! You idiot! Give me a Ben.
Oh.
Ben, blood, bad blood pressure.
What do you mean bad blood pressure, idiot? Just give him a hand, go on.
Come on, let's go, let's go.
Yeah! Oh, there's a rock in there!
Oh.
I'm so sorry, bro. I'm sorry, bro.
Bad blood pressure, Ben.
What do you mean blood pressure?
Oh.